อัปเดตราคารับซื้อหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาเช็คที่เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันก่อนค่ะ อำเภอเมืองราคาอยู่ที่ สามบาทหกสิบห้า ถึง สามบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปักธงชัย สามบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว สามบาทแปดสิบ ถึง สามบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล หนองบุญมาก สามบาทหกสิบ ถึง สามบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล คอนบุรี สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล เสริงสาง สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล พิมาย สามบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล ด่านขุนทด สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล ขามทะเลสอ สี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโล ชุมพวง สามบาทหกสิบ ถึง สามบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ถัดมามาดูที่เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมือง สามบาทยี่สิบห้า ถึง สามบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปักธงชัย สามบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว สามบาทห้าสิบห้า ถึง สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล หนองบุญมาก สามบาทสามสิบห้า ถึง สามบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล คอนบุรี สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโล เสริงสาง สามบาทสามสิบห้า ถึง สามบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล พิมาย สามบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ด่านขุนทด สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล ขามทะเลสอ สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ชุมพวง สามบาทสามสิบห้า สตางค์ถึง สามบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโล ราคากากแห้งโคราชอำเภอเมือง ห้าบาทสามสิบ ถึง ห้าบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคามันเส้นณโกดังผู้ส่งออกจังหวัดอยุธยา อยุธยา นครหลวงท่าเรือบางไทรอยู่ที่ แปดบาทแปดสิบ ถึง เก้าบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว โชคดีร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ